อาณาจักรรัตนโกสินทร์เป็นราชอาณาจักรของไทย เริ่มตั้งแต่การย้ายเมืองหลวงจากฝั่งกรุงธนบุรี มายังกรุงเทพมหานครทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ครึ่งแรกของสมัยนี้เป็นการเพิ่มพูนอำนาจของอาณาจักร ถูกขัดจังหวะด้วยความขัดแย้งเป็นระยะกับพม่า เวียดนาม และลาว ส่วนครึ่งหลังนั้นเป็นการเผชิญกับประเทศเจ้าอาณานิคม อังกฤษ และฝรั่งเศส จนทำให้ไทยเป็นเพียงประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ตกเป็นอาณานิคมของตะวันตก ผลกระทบจากภัยคุกคามนั้นทำให้อาณาจักรพัฒนาไปสู่รัฐชาติสมัยใหม่ ที่รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง โดยมีพรมแดนที่กำหนดร่วมกับชาติตะวันตก สมัยนี้มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจสังคมที่สำคัญ ด้วยการเพิ่มการค้ากับต่างประเทศ การเลิกทาส และการขยายการศึกษาแก่ชนชั้นกลาง และเกิดการปฏิรูปการเมืองขึ้น ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ถูกแทนที่ด้วยระบอบประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ ในการปฏิวัติสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชื่อรัตนโกสินทร์นี้ก็ยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน และมีกษัตริย์ครองราชย์ต่อเนื่องมานับสิบรัชกาล โดยเป็นราชวงศ์จักรีราชวงศ์เดียว ไม่มีการห้ำหั่นประหัตประหารการแย่งชิงอำนาจเหมือนอย่างสมัยกรุงศรีอยุธยา ทุกพระองค์ทุกรัชกาลขึ้นครองราชย์จนสวรรคต แล้วรัชกาลต่อมาจึงครองราชย์ต่อ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าแต่รัชกาลนั้นสวรรคตอย่างไร วันนี้ผมจะนำมาเล่าให้ฟังกันครับ แต่ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขึ้นปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ขณะที่มีพระชนมายุได้ สี่สิบหก พรรษา พระองค์โปรดเกล้าให้ย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีที่อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยามายังฝั่งตะวันออก และยังโปรดให้สร้างพระราชวังหลวงขึ้นมาใหม่ และอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หลังจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดงานฉลองสมโภชพระนครเป็นเวลาสามวัน หลังจากการฉลองวัดพระแก้วแล้ว พระองค์ก็ประชวรพระโสภะอยู่สามปี พระอาการทรุดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสา ร้อยห้าสิบสอง ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ รวมพระชนมายุได้ เจ็ดสิบสาม พรรษา เสด็จอยู่ในราชสมบัติ ยี่สิบเจ็ด ปี อาการประชวรทรงพระโสภะนั้น ตามที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวิจารณ์และลิขิตไว้ว่า ประชวรทรงพระโสภะอยู่สามปี นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระวรกายบวมมาได้อย่างน้อยสามปีจึงเสด็จสวรรคต อันน่าจะต่างกับพระโรคชราตามที่หนังสือราชพงศาวดารฉบับต่างๆกล่าวไว้ ลักษณะของอาการโป่งการบวมตามร่างกายของคนเรา ชาวบ้านเขาว่าเป็นโรคไตกับโรคหัวใจ ซึ่งลักษณะผู้ป่วยจะมีอาการโป่งการบวมตามร่างกาย ตามคำที่บอกว่าทรงพระโสภะ ซึ่งแปลว่าการโป่งหรือการบวม พระองค์ทรงทุกข์ทรมานจากอาการบวมโป่งตามพระวรกายนานถึงสามปี จึงได้สวรรคต ตามที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงลิขิตไว้นั่นเอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ของราชแปดกันยายน สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เป็นพระราชโอรสองค์ที่สี่ ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และเป็นกษัตริย์รัชกาลที่สองของสยามในราชวงศ์จักรี รัชสมัยของพระองค์สงบสุข ปราศจากความขัดแย้ง และเป็นยุคทองของวรรณคดี เนื่องจากพระองค์ทรงอุปถัมภ์กวีหลายคนในราชสำนัก และพระองค์เองก็มีชื่อเสียงในฐานะกวีและศิลปิน กวีที่โดดเด่นที่สุดในราชสำนักก็คือสุนทรภู่ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระประชวรด้วยโรคพิษไข้ ทรงไม่รู้สึกพระองค์เป็นเวลาแปดวัน พระอาการประชวรก็ได้ทรุดลงตามลำดับ และเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด สิริพระชนมพรรษาได้ ห้าสิบหก พรรษา และครองราชสมบัติได้ สิบห้า ปี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และพระองค์แรกที่พระราชสมภพแต่เจ้าจอมมารดาเรียม เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เสวยราชสมบัติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทำนุบำรุงบ้านเมืองไว้อย่างมากมายในทุกด้าน ทั้งด้านการเมือง การปกครอง การศึกษา ค้าขาย และศาสนา โดยเฉพาะงานด้านศิลปวัฒนธรรม ทรงให้ความสนใจฟื้นฟูจนรุ่งเรืองมากที่สุด ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระประชวรด้วยโรคมะเร็งกระดูก บางก็ว่าเสด็จสวรรคตด้วยพระโรคมะเร็งพระวักกะ พระอาการทรุดหนักลงตามลำดับ จนกระทั่งสวรรคตเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ หลังวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์เพียงสองวัน สิริพระชนมพรรษา หกสิบสี่ พรรษา ทรงครองราชย์รวม ยี่สิบเจ็ด ปี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ สี่สิบสาม และเป็นลำดับที่สองในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ทรงพระราชสมภพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ในช่วงรัชกาลของพระองค์ สยามรู้สึกถึงแรงกดดันจากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกมาใช้ริเริ่มในการพัฒนาประเทศของพระองค์ให้ทันสมัย ทั้งในด้านเทคโนโลยีและวัฒนธรรม จนทำให้พระองค์ได้รับพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และพระองค์ยังทรงเป็นหนึ่งในแปดสมเด็จบูรพกษัตริย์สยามที่ทรงเป็นมหาราชในประเทศไทย โดยครั้งนั้นหลังจากที่พระองค์ได้สร้างชื่อเสียงเลื่องระบือที่ทรงคำนวณเวลาล่วงหน้าในการเกิดสุริยุปราคาเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ได้อย่างแม่นยำกว่านักดาราศาสตร์ชาวยุโรป แต่ก็ได้ทรงรับเชื้อไข้ป่ามาจากการเสด็จไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ตำบลว่ากอ เมืองประจวบคีรีขันธ์ และพระองค์ทรงทราบว่าการประชวรครั้งนี้จะเป็นที่สุดของพระชนชีพแล้ว พระองค์เข้าพระทัยในความเป็นจริงของชีวิตตามวิสัยของผู้ที่ครองเพศบรรพชิตมาถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ทรงยึดมั่นในพระธรรมมาตลอดชีวิต ไม่กระสับกระส่ายต่อความตาย ทรงกำหนดวันละสังขารของพระองค์เอง เป็นวันที่หนึ่งตุลาคม ซึ่งตรงกับวันประสูติ จึงทรงจัดการในเรื่องต่างๆที่ทรงห่วงใย ก่อนที่เวลานั้นจะมาถึง พระองค์จึงมีพระบรมราชโองการให้หาพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทเวศวัชรินทร์ ซึ่งเป็นพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ที่มีพระชนมายุมากกว่าพระองค์อื่นๆ พระองค์น้องยาเธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท ซึ่งเป็นพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ในรัชกาล และเจ้าพญาศรีสุริยวงศ์หัวหน้าข้าราชการทั้งปวง เข้าเฝ้าพร้อมกันที่พระแท่นบรรทม พระองค์ ตรัสขอให้ทั้งสามช่วยกันดูแลบ้านเมืองต่อไป นอกจากนี้พระองค์ยังสั่งว่าเมื่อพระองค์ผนวดอยู่นั้น ทรงออกอุทานวาจาว่าวันใดเป็นวันพระราชสมภพก็อยากสวรรคตในวันนั้น และถ้าเมื่อจะสวรรคตก็ขอให้สวรรคตท่ามกลางพระสงฆ์ เมื่อวันที่สองเมษายน สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ในเวลาสองทุ่มหกนาที พระองค์ทรงภาวนาอรหังสัมมาสัมพุทโธและกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นครั้งคราว จนกระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีก็เสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่งภานุมาศจำรูญ ภายในพระบรมมหาราชวัง สิริพระชนมพรรษา หกสิบห้าพรรษา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครองราชย์ตั้งแต่หนึ่งตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชโอรสองค์ที่สี่ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเป็นพระองค์หนึ่งในสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระองค์ทรงเป็นหนึ่งในแปดสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนื่องจากรัชสมัยของพระองค์มีการปฏิรูปสยามประเทศให้ทันสมัยการปฏิรูปการปกครองและสังคมการเสียดินแดนให้แก่บริเตนและฝรั่งเศสเมื่อสยามถูกล้อมรอบด้วยอาณานิคมของชาติตะวันตกพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรักษาเอกราชของสยามโดยพระบรมราโชบายและพระราชกรณียกิจของพระองค์จนทำให้สยามมีเอกราชไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของชนชาติใด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้รับพระสมัญญานามเป็นพระปิยมหาราชซึ่งแปลความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตด้วยโรคพระวักกะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เวลาตีสองสี่สิบห้านาที ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต สิริพระชนมายุได้ ห้าสิบเจ็ด พรรษา นายแพทย์วิบูลย์วิจิตรวาทการ นักเขียนเชิงประวัติศาสตร์ ได้ให้ความเห็นระบุโรคที่เป็นไปได้ คือโรคนิ่วในไต หรือโรคไตอักเสบ จากการติดเชื้อ อย่างไรก็ตาม ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นโรคไตชนิดใด และก่อนสวรรคตเคยมีพระราชกระแสรับสั่งในพระราชหัตถเลขาว่าให้ยกเลิกการสร้างพระเมรุใหญ่เสียปลูกแต่ที่เผาศพพ่อสมควรในท้องสนามหลวงแล้วแต่จะเห็นสมควร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเคารพต่อพระราชประสงค์จึงโปรดเกล้าให้จัดการตามพระราชดำรินั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกพระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สามสิบสองในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเป็นพระองค์ที่สามในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอัจฉริยภาพและทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในหลายสาขาทั้งด้านการเมืองการปกครองการทหารการศึกษาการสาธารณสุขการต่างประเทศและที่สำคัญที่สุดคือด้านวรรณกรรมและอักษรศาสตร์ ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทร้อยแก้วและร้อยกองไว้นับพันเรื่องกระทั่งทรงได้รับถวายพระราชมัญญานามเมื่อเสด็จสวรรคตว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าซึ่งมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์ที่เปี่ยมไปด้วยสติปัญญาและพระปรีชาชาญพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์จักรีที่ไม่มีวัดประจำรัชกาลแต่ได้ทรงมีการสถาปนาโรงเรียนมหาดเล็กหลวงหรือวชิรวุฒิวิทยาลัยขึ้นในปัจจุบันแทน และด้วยทรงพระราชดำริว่าพระอารามนั้นมีมากแล้ว การจะสร้างพระอารามในสมัยก่อน นั่นก็เพื่อเป็นการบำรุงการศึกษาของเยาวชนของชาติ จึงทรงพระราชดำริให้สร้างโรงเรียนขึ้นมาแทน วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ประชวรเกิดการอุดตันของพระอันตะ จนทำให้เส้นเลือดที่เลี้ยงพระอันตะอุดตันชั่วคราว ทำให้เกิดการอักเสบเป็นบางส่วน เกิดเป็นหนองและแตกทะลุพระอันตะเข้าไปในช่องพระนาภี จากนั้นพระอาการของพระองค์ก็ดีขึ้นชั่วคราวอีกครั้ง หลังจากได้รับการระบายหนองออกจากการผ่าตัด และใส่ท่อระบายไว้ แต่การอักเสบติดเชื้อก็ยังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากในสมัยนั้นยังไม่มียาปฏิชีวนะที่ดีเหมือนสมัยนี้ ประกอบกับพระโรคเบาหวานที่ไม่ได้รับการรักษาด้วยยาที่มีประสิทธิภาพดีพอ เช่นยาอินซูลิน ทำให้การอักเสบติดเชื้อรุนแรงมากขึ้น จนกระทั่งเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งถือว่าเป็นการติดเชื้อที่รุนแรงที่สุดชนิดหนึ่ง และเป็นเหตุให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ครองราชย์ได้เพียง สิบห้า ปี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด เสด็จพระราชสมภพณพระบรมมหาราชวังในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ เก้าสิบหก ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นองค์ที่ สิบห้า ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในช่วงรัชกาลของพระองค์ได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายด้าน เช่นการปกครอง โปรดให้ตั้งสภากรมการองคมนตรี ทรงตรากฎหมายเพื่อควบคุมการค้าที่เป็นสาธารณูปโภค และการเงิน ระบบเทศบาล และยังมีด้านการศาสนา การศึกษา ประเพณีและวัฒนธรรม พระองค์ก็โปรดให้สร้างหอพระสมุด ทรงปฏิรูปการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย นอกจากนี้มีการปรับปรุงการศึกษาจนยกระดับมาตรฐานถึงปริญญาตรี ทรงตั้งราชบัณฑิตยสภา โปรดให้จัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับพิมพ์อักษรไทยสมบูรณ์ ชื่อว่าพระไตรปิฎกสยามรัฐ และเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก องค์การยูเนสโกได้ยกย่องพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก เนื่องในวโรกาสฉลองวันพระราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี พระองค์ได้รับการยกย่องจากนักประวัติศาสตร์บางส่วน ว่าเป็นกษัตริย์นักประชาธิปไตย เนื่องจากทรงยินยอมสละราชอำนาจของพระองค์ให้เป็นของประชาชน และลดพระราชฐานะของพระองค์ให้เป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญพระองค์แรก หลังจากการปฏิวัติสยาม พ.ศ. สอง สี่เจ็ดห้า หลังจากที่พระองค์ทรงสละราชสมบัติแล้ว พระองค์ก็ยังคงประทับอยู่ณประเทศอังกฤษ แต่พระองค์ทรงพระประชวรอยู่เนืองๆ โดยในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พระองค์ทรงพระประชวรมาก ด้วยโรคบิดเข้าไปอยู่ในพระยกตะ แต่แพทย์ได้รักษาจนหายเป็นปกติ พระอาการประชวรของพระองค์ก็กำเริบหนักขึ้นโดยลำดับ ตั้งแต่ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แต่ก็เริ่มทุเลาลงขึ้นเรื่อยมา จนกระทั่งวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พระองค์ก็เสด็จสวรรคตโดยฉับพลัน ด้วยพระหทัยวาย ขณะที่มีพระชนมายุ สี่สิบแปด พรรษา สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงจัดการพระบรมศพเป็นการภายใน โดยอัญเชิญพระบรมศพประดิษฐานณพระตำหนักคอมตัน โดยรัฐบาลอังกฤษได้อนุญาตเป็นกรณีพิเศษ ในการประดิษฐานพระบรมศพเป็นเวลา สี่ วัน เพื่อให้พระประยุรญาติที่อยู่ห่างไกลมาถวายบังคมลา ซึ่งการจัดการพระบรมศพนั้นเป็นไปอย่างเงียบๆ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหามหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวี พระพันวิสาอัยยิกาเจ้า มีสมเด็จพระเชษฐภคินี คือสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และสมเด็จพระอนุชา คือพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ แปด แห่งราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่ สอง มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ขณะที่มีพระชนมายุเพียง เก้า พรรษา และประทับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ดังนั้นจึงมีการแต่งตั้งคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เพื่อทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน จนกว่าพระองค์จะบรรลุนิติภาวะ พระองค์เสด็จนิวัตพระนครครั้งแรก หลังทรงครองราชย์เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และครั้งที่สอง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แต่ก่อนกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพียง สี่ วัน พระองค์ก็ได้เสด็จสวรรคต โดยทรงต้องพระแสงปืนเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ณ ห้องบรรทม พระที่นั่งบรมพิมานภายในพระบรมมหาราชวัง รวมระยะเวลาที่ครองสิริราชสมบัติทั้งสิ้น สิบสอง ปี โดยพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์เดียวในราชวงศ์จักรี ที่ไม่ได้ทรงประกอบพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ครองราชย์ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จนสวรรคตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานมากที่สุดตลอดกาลในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และพระองค์ยังเป็นประมุขแห่งรัฐที่ดำรงตำแหน่งนานที่สุดในโลกในอันดับที่สามโดยระยะเวลาในราชสมบัติทั้งสิ้น เจ็ดสิบ ปี หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน สำนักพระราชวังมีประกาศเรื่องเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรักษาพระอาการประชวรณโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่วันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม้คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถแต่พระอาการประชวรก็หาคลายไม่ได้ทรุดหนักลงตามลำดับถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีเสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลศิริราชด้วยอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ แปดสิบเก้า ทรงครองราชสมบัติยาวนาน เจ็ดสิบ ปี และนี่คือเรื่องราวอีกแง่มุมหนึ่งของบูรพกษัตริย์ไทยที่ครองราชย์ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และเจริญรุ่งเรืองมาถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับส่วนข้อมูลใดที่ผิดพลาดหรือผมอาจจะตกหล่นไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ